เมื่อความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทวีขึ้น รายย่อยหยุดขยับ ดอกเบี้ยพุ่งแรง แล้ว bitcoin จะโชว์ปาฏิหาริย์แบบแมลงสาบได้อีกหรือไม่ เมื่อผลตอบแทนจากการ staking มาผนึกกำลังกับกระแส ETF Solana จะเป็นผู้ชนะคนต่อไปที่พุ่งแรง 60% ได้หรือไม่ จากเหรียญขำๆสู่การท้าทายบัลลังก์ BTCBULL จะเขียนบทใหม่ให้กับ meme coin ได้หรือไม่ กลืน USDT ไปแล้วครึ่งโลก USD1 และ USDD พุ่งทะยาน กองทัพ Stablecoin จาก Tron กำลังรุกคืบไปพร้อมกัน ผู้ใช้งาน Tron ทะลุ 300 ล้านราย ตั้งแต่ Take Over บริษัทในตลาดหุ้นสหรัฐ จนถึงเชื่อมต่อร้านค้าหลายล้านแห่ง ครั้งนี้จัสตินซุนจะขึ้นแท่นตำนานได้หรือเปล่า Binance เดินเกมทั่วโลก แล้วในเคนยาครั้งนี้ ใครกันแน่คือผู้กำหนดเกม เงาของ Binance หนาเกินไป ร่างกฎหมายใหม่ของเคนยาเป็นการกำกับจริง หรือแค่เกมของ Binance รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV crypto รายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้เรามาดูข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันครับ ต้องบอกเลยครับว่า Bitcoin เนี่ยนะครับคือของจริงในยามที่เกิดความปั่นป่วนทางภูมิรัฐศาสตร์ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2020 ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่ๆครับ Bitcoin จะสามารถ rebound ได้เฉลี่ย 37% ภายใน 60 วัน ซึ่งเอาชนะทั้งทองคำและดัชนี S&P 500 แบบสบายๆ โดยในรอบนี้ก็ไม่ต่างกันครับ เพราะเหตุการณ์เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ได้ทำให้ราคาของ Bitcoin ดิ่งลงทันที จนเหลือ 98,000 ดอลลาร์ ตอนนั้นเรียกได้ว่าตลาดแตกตื่นกันทั้งวงการครับ แต่ถัดจากนั้นเพียงแค่สัปดาห์เดียว ในวันที่ 30 มิถุนายน ราคาก็ได้ดีดตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ 108,500 ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 10.7% ในเวลาเพียงแค่ 7 วันครับ ซึ่งก็ได้กลับมาโชว์บทแมลงสาบที่ฆ่าไม่ตายอย่างที่คุ้นเคยกันอีกครั้ง โดยถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ หลังจากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและอิหร่านในปี 2020 Bitcoin ครับได้เพิ่มขึ้น 20% ภายใน 60 วัน ในช่วงโควิดขึ้น 21% ช่วงศึกเลือกตั้งสหรัฐก็ขึ้นแรงถึง 131% และช่วงสงครามระหว่างรัสเซียและ Ukraine ก็บวกไปอีก 15% ในขณะที่ทองคำครับขึ้นเพียงแค่ 6-9% ในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วน S&P 500 ก็ผันผวนไปมา บางทีก็ร่วงหนัก ซึ่งจะว่าไปแล้ว Bitcoin ยิ่งเจอกับความไม่แน่นอนก็ยิ่งแกร่งครับ และยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ทองคำดิจิตอลยิ่งชัดเจนขึ้น โดยสถาบันใหญ่และนักลงทุนรายใหญ่ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับ ซึ่งก็ได้ทำให้ตลาดมั่นคงขึ้นด้วย โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดกำลังปรับตัวกับความกลัวในรอบล่าสุดได้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไม่มีข่าวร้ายใหม่ๆออกมา ก็มีลุ้นครับว่าราคา Bitcoin อาจจะพุ่งทะยานขึ้นต่อไป ข้อมูลจาก CryptoQuant บนบล็อกเชนครับระบุว่าจนถึงวันที่ 29 มิถุนายน การเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายย่อยได้ลดลงถึงระดับต่ำสุดในรอบครึ่งปีครับ โดยเฉพาะมูลค่าการซื้อขายในช่วง 30 วันล่าสุด โดยสำหรับธุรกรรมมูลค่า 0 ถึง 10,000 ดอลลาร์ จากช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่เคยพุ่งถึง 420 ล้านดอลลาร์ ก็ได้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 379 ล้านดอลลาร์ในวันที่ 29 มิถุนายน ซึ่งลดลงถึง 10% ภายในเดือนเดียวครับ โดยเมื่อถ้าเราลองดูการไหลเข้าการไหลออกของเงินในบัญชีรายย่อยในช่วง 30 วันที่ผ่านมา ก็แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวครับ ตัวเลขติดลบถึงติดลบ 9.07% แสดงให้เห็นว่าราคา Bitcoin ในระดับนี้ไม่สามารถจูงใจนักลงทุนรายย่อยได้ครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ราคา Bitcoin ก็ยังคงไต่จากขึ้นจากจุดต่ำสุดในเดือนมิถุนายน และปิดที่ราวๆ 107,643 ดอลลาร์ในวันที่ 29 โดยการไต่ขึ้นของราคา แต่รายย่อยถอย ก็ทำให้ช่องว่างนี้ชัดเจนมากครับว่าตลาดในตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว รายย่อยไม่ไล่ซื้อกันแบบไม่คิดเหมือนเมื่อก่อน ตลาดผันผวนลดลง ส่วนที่เข้ามาแทนก็คือพวกสถาบันรายใหญ่ ที่ค่อยๆเก็บสะสมและคุมเกมโดยรวมแล้วครับ โดยการพุ่งขึ้นในรอบนี้ของ Bitcoin น่าจะเกิดขึ้นจากปัจจัยพื้นฐาน ไม่ใช่แค่กระแสหรืออารมณ์ของตลาด ซึ่งทำให้แนวโน้มในระยะต่อไปอาจจะมั่นคงขึ้นแต่ก็ช้าลง และก็ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจมหภาค รวมถึงเส้นทางเงินทุนจากฝั่งสถาบันครับ ในช่วงก่อนหน้านี้ครับหลังเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ตลาด crypto ก็เข้าสู่โหมดระวังความเสี่ยงครับ โดย Funding Rate ของ Bitcoin ได้ติดลบติดต่อกัน 5 วัน โดยต่ำที่สุดครับอยู่ที่ติดลบ 0.0043 ฝั่ง short ได้เปรียบอย่างชัดเจนเลยครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ความเชื่อมั่นในตลาดก็กลับตัวแรง Funding Rate ได้พุ่งขึ้นจากติดลบ 0.001 ขึ้นไปที่ 0.0076 ภายในไม่กี่วันครับ โดยเป็นระดับสูงสุดในรอบ 30 วัน และในวันที่ 30 มิถุนายน ก็ยังคงยืนอยู่ที่ 0.00598 พร้อมกับราคา Bitcoin ที่ได้ดีดกลับไปอยู่ที่ 108,529 ดอลลาร์ โดยสัญญาณจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีอยู่ 3 อย่างครับ 1 คือความเชื่อมั่นได้กลับมาแล้ว นักลงทุนในระยะสั้นเริ่มกลับมาเทใน Bitcoin 2 คือฝั่ง long กลับมาคุมเกมครับ Funding Rate เป็นตัวชี้ให้เห็นว่าแรงเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นกำลังแข็งแกร่ง และอย่างที่ 3 ครับ อย่าลืมว่าตลาดอาจจะกำลังร้อนแรงเกินไป ระวังจะมีการพักฐานในระยะสั้น ซึ่งโดยรวมแล้วครับ Funding Rate ถือเป็นตัวชี้วัดอารมณ์ของตลาด Bitcoin ได้อย่างดี และตอนนี้ราคาก็กำลังไต่ระดับขึ้นไปที่แนวต้านระยะสั้น โดยนักลงทุนครับควรจับตาดูว่าเงินทุนฝั่ง leverage จะไหวแค่ไหน และฝั่ง long มีเงินทุนจริงหนุนหลังหรือไม่ โปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการ crypto บล็อกเชนและเหมืองขุดตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกและรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ถ้าพูดถึง Solana แล้วการ stake ก็เหมือนกับการฝากเงินไว้ที่ธนาคารลึกลับแห่งหนึ่งครับ คุณล็อกเหรียญ SOL ของคุณ เพื่อช่วยตรวจสอบธุรกรรมในระบบ และจะได้รับผลตอบแทนปีละประมาณ 5-7%ฟังแล้วดูน่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับนักลงทุนสายดั้งเดิมคำว่า private key validator node และ delegation ฟังดูเหมือนภาษาต่างดาวครับ และที่สำคัญ ETF crypto ในตลาดตอนนี้ แม้กระทั่งตัวที่ฮอตสุดๆ อย่าง Ethereum ETF ของ BlackRock ก็ยังคงมีจุดอ่อนตรงที่การถือเหรียญก็ได้ก็จริงครับ แต่ไม่ได้รับผลตอบแทนจากการ stake และที่ยากกว่านั้นก็คือกลตสหรัฐหรือ SEC เป็นเหมือนยามหน้าประตูที่คุมเข้มสุดๆครับ ใครที่เสนอไอเดียเพิ่มฟีเจอร์ stake ใน ETF ก็มักจะโดนตีกลับทันทีว่าไม่อนุญาต แต่ในตอนนี้ดูเหมือนทีมงาน RexShare อาจจะเจอช่องทางใหม่บางอย่าง โดยเรามาดูกันครับว่าเส้นทางนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน
ล่าสุดก.ล.ต.สหรัฐตอบกลับใบสมัคร ETF สำหรับ Solana และ Ethereum ที่มีฟีเจอร์ Stake จากบริษัท RexShares โดยระบุว่าไม่มีความเห็นเพิ่มเติม ซึ่งตลาดมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ ETF รูปแบบใหม่นี้ RexShares ก็ไม่รอช้า ออกมาทวิตทันทีว่า ETF crypto แบบ Stake ตัวแรกของสหรัฐที่กำลังจะคลอด หลังจากนี้ข่าวที่เผยแพร่ออกไปภายใน 24 ชั่วโมง ข้อมูลบน chain แสดงให้เห็นว่ามีวาฬโอนเหรียญ SOL มูลค่ากว่า 1.3 พันล้านดอลลาร์ ขณะเดียวกันปริมาณการซื้อขายฟิวเจอร์สของ Solana ก็พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ สะท้อนว่าตลาดอาจจะกำลังเข้าเกียร์ลุยล่วงหน้าแล้ว เนสเกราซีประธาน ETF Store ให้ความเห็นว่า ถ้า ETF นี้ได้รับการอนุมัติจริง จะกลายเป็นตัวเร่งให้ ETF แบบ Stake กลายเป็นกระแสหลักของตลาด ส่วนแพลตฟอร์มคาดการณ์อย่าง Polymarket ก็ประเมินว่า โอกาสที่ ETF นี้จะผ่านอนุมัติมีสูงถึง 92%
Solana is much more centralized than Bitcoin or Ethereum are. Also, to approve the ETFs, the SEC has relied on regulated CME futures in order to be able to keep track of the underlying price movements in order to monitor the market. And Solana doesn't have regulated CME futures, at least not yet.
ที่ผ่านมา SEC มักมองว่าการ stake ผ่านโปรโตคอลเป็นลักษณะของหลักทรัพย์ทำให้นักลงทุนและบริษัทต่างๆ ต้องเดินกันบนเส้นบางๆ อย่างระมัดระวังครับ แต่ในช่วงหลังมานี้ดูเหมือนกระแสลมจะเปลี่ยนทิศครับ โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา SEC ได้ออกมาระบุว่าการ stake ด้วยโปรโตคอลอย่างเดียว อาจจะไม่ถือว่าเป็นหลักทรัพย์ และเมื่อมันผนวกเข้ากับแนวทางนโยบายของรัฐบาล Trump ที่เน้นสนับสนุนการสร้างสรรค์ทางการเงิน ตลาดจึงได้มองครับว่านี่คือการพลิกเกมครั้งใหญ่ โดยถ้า ETF แบบมี stake ผ่านจริงเมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่าสถาบันจะสามารถเข้าถึงผลตอบแทนจากระบบ Proof of Stake ได้โดยง่ายครับ และนักลงทุนรายย่อยก็สามารถรับผลตอบแทนจากการ stake ได้ทันที ผ่านบัญชีโบรกเกอร์โดยที่ไม่ต้องวุ่นวายกับ Wallet หรือว่า Private Key อีกต่อไปครับ โดยในตอนนี้ดูเหมือนว่า SEC จะไม่ได้ขัดขวางอะไรแล้ว หลายบริษัทจัดการสินทรัพย์ ก็อาจจะกำลังเตรียมตัวส่ง filing สำหรับ Ethereum Staking ETF อยู่ และถ้าทุกอย่างราบรื่นในช่วงปลายปี 2025 เราก็อาจจะได้เห็นการเปิดตัว ETF Stake แบบจัดเต็มเป็นชุดๆ โดยเราลองดูจากประสบการณ์ของ Bitcoin ETF ที่เมื่อผ่านการอนุมัติก็พุ่งถึง 60%ภายใน 3 เดือน ซึ่งถ้าหากเอาโมเดลเดียวกันมาคิดกับ SOL จากราคาปัจจุบันครับที่อยู่ที่ 152 ดอลลาร์ กว่าจะพุ่งไปถึง 252 ดอลลาร์ได้เช่นกัน แต่ก็ต้องเตือนกันไว้ชัดๆ 3 ข้อครับว่า 1. อย่าลืมครับว่า Ethereum ETF เองก็เคยมีกรณีข่าวดีหมดแรงดันมาแล้ว 2. เรายังไม่รู้แน่ชัดครับว่า SEC จะอนุมัติมากน้อยแค่ไหน และจะให้รวมผลตอบแทนจากการ stake หรือไม่ 3. ครับ หากตลาดออตคอยกลับมาร้อนแรง ช่วง FOMO ก็อาจจะทำให้นักลงทุนตัดสินใจผิด เพราะฉะนั้นครับต้องตั้งสติให้มั่นก่อนการลงทุนเสมอนะครับ ตั้งแต่ปี 2013 ครับ เจ้าหมาชิบาอินุหน้าทะเล้นจาก Dogecoin ก็ได้จุดไฟให้ตลาด meme coin ลุกโชนขึ้นมาในทันทีครับ และตั้งแต่นั้นวงการนี้ก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลย โดยในทุกๆไม่กี่ปีครับ จะต้องมี meme coin หน้าใหม่แจ้งเกิดขึ้นมา โดยที่มีชิบะมาก่อนครับ ตามมาด้วยเปเป้ และตอนนี้ก็กำลังถึงคิวของ Bitcoin Bull หรือ BTC Bull ที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งดูทรงแล้วเจ้าพ่อเหรียญมีมแห่งปี 2025 อาจจะตกเป็นของ BTC Bull ก็เป็นได้ครับ เพราะถ้าเราย้อนกลับไป Doge เองก็เริ่มแค่เรื่องขำๆ แต่ดันกลายเป็นไวรัลสุดๆใน Reddit ครับ จนกลายเป็นเหรียญที่นำกระแสการให้ทิปทั่วโลกด้วย crypto ให้ใช้ได้จริง แม้จะไม่มีฟีเจอร์หรือนวัตกรรมอะไรที่พิเศษ และไม่มีความขาดแคลนทางตัวเลขเหมือนกับเหรียญอื่นๆ แต่เพราะราคาถูกแถมชุมชนแน่น Doge ก็เลยกลายเป็นตำนานแห่งเหรียญมีมไปโดยปริยายครับ แต่เมื่อเวลามันผ่านไป ราคาของ Doge เองก็เริ่มนิ่ง คนก็เริ่มหมดไฟ เพราะไม่มีวัตถุดิบใหม่ๆ เข้ามาเติมเชื้ออีกต่อไปครับ
BTC Bull คือเหรียญมีมบนเครือข่าย Ethereum ที่มาพร้อมกับไอเดียใหม่ มันผูกราคาของ Bitcoin เข้ากับรางวัลการลงทุนโดยตรง ตัวอย่างเช่นเมื่อราคาของ Bitcoin พุ่งขึ้นไปแตะ 150,000 ดอลลาร์ หรือ 200,000 ดอลลาร์ ผู้ถือ BTC Bull จะได้รับการ AirDrop Bitcoin จริงๆ และจะมีการ burn เหรียญออกไปใน 3 เฟส เพื่อเพิ่มความขาดแคลนของเหรียญในระบบ โมเดลนี้เรียกได้ว่าเชื่อมโยงอารมณ์ของตลาดเข้ากับราคาของ BTC อย่างแยกไม่ออก และเป็นระบบ Diffusion แบบมีปฏิสัมพันธ์ ซึ่งไม่ค่อยเห็นกันในตลาดมีมทั่วไป ตอนนี้ราคา Presale เพิ่งปิดไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา และความรู้สึก FOMO ก็แผ่ซ่านในตลาด ทางทีมงานเปิดเผยว่าสามารถระดมทุนได้กว่า 7.6 ล้านดอลลาร์ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
มันต่างจากเหรียญ meme coin รุ่นก่อนๆที่ราคาพุ่งแล้วก็ดิ่งครับ เพราะ BTC Bull วางระบบไปให้ผู้สนับสนุนยุคแรกสามารถ stake เหรียญและรับดอกเบี้ยรายปีสูงสุดถึง 56%ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องรอแค่ BTC พุ่งแล้วค่อยได้ AirDrop ไม่ต้องลุ้นแค่เหรียญเข้าเทรนด์ในตลาด แต่คุณยังสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ระหว่างทางได้อีกด้วย ซึ่งใครจะไปรู้ครับ บางทีในปี 2025 อาจจะเป็นปีแห่งการกลับมาของเหรียญมีมก็เป็นได้ครับ แล้วเพราะอะไรผมถึงคิดแบบนั้น นั่นก็เพราะ DOGE ครับ ได้จุดประกายยุคของ meme coin ชิบะได้สร้างปรากฏการณ์ระดับชาติ ส่วนเปเป้ก็ทำให้ทุกคนได้เห็นพลังของเหรียญสายไวรัล โดยในตอนนี้ถึงตาของ BTC Bull ที่มาพร้อมกับโมเดลใหม่ กลไกรางวัลที่จริงจัง และแนวทางที่ไม่ใช่แค่การโหนกระแสอย่างเดียวครับ ซึ่งเมื่อการ presale เข้าสู่ช่วงนับถอยหลังสุดท้าย และ Bitcoin ก็กำลังไต่ระดับเข้าใกล้ 150,000 ดอลลาร์มากขึ้นทุกวัน BTC Bull ก็อาจจะไม่ใช่แค่เหรียญมีมธรรมดา แต่มันอาจจะกลายเป็นเครื่องขยายเสียงทั้งของ Bitcoin Bull Run และพลังของชุมชน และปี 2025 จะเป็นช่วงเวลาของ BTC Bull หรือไม่ ไม่แน่นะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะได้รู้กันแล้ว ช่วงนี้ปริมาณเหรียญ USDT ที่หมุนเวียนอยู่บนเครือข่าย Tron ได้พุ่งทะลุ 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปแล้วครับ แล้วรู้ไหมครับว่านี่มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่ากว่าครึ่งหนึ่งของ USDT ทั่วโลกหมุนเวียนอยู่บน Tron ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 52%แถมปริมาณธุรกรรมเฉลี่ยรายวันยังพุ่งเกิน 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์อยู่บ่อยๆ ส่วนค่าธรรมเนียมก็เรียกได้ว่าแค่นอนเฉยๆก็ได้เงิน ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้จัสตินซุนผู้ก่อตั้ง Tron ถึงกับปลื้มสุดๆ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับที่งาน Istanbul Bitcoin Week พี่ซุนก็ออกมาโชว์เต็มที่ครับ โดยได้บอกว่าตุรกีคือหนึ่งในตลาด crypto ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ของโลก แถมการลงทุนต่อหัวของคนที่นั่นยังสูงกว่าหลายประเทศในยุโรปอีกด้วย โดยเฉพาะ TRC20 USDT ของ Tron ที่คนในตุรกีใช้กันเยอะครับ เพราะโอนเร็ว ค่าธรรมเนียมก็แค่ 1 เซน แล้วใครจะไม่ใช้ถูกไหมครับ และที่สำคัญก็คือ Tron เองก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันครับ เพราะแค่ในปี 2024 ปีเดียวก็ทำรายได้ไปกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ ที่ไม่ได้มาจาก USDT อย่างเดียวครับ แต่ยังรวมถึงรายได้จาก DApp ค่าธรรมเนียม สัญญาอัจฉริยะหรือ Smart Contract ผลตอบแทนจากการ staking และอื่นๆอีกด้วย โดยในตอนนี้ครับ Tron มีธุรกรรมเฉลี่ยต่อวันที่ประมาณ 8.9 ล้านรายการ มูลค่าสินทรัพย์ที่ล็อกไว้ในระบบหรือ TVL ก็ทะลุ 2.2 หมื่นล้านดอลลาร์ และจำนวนบัญชีทั่วโลกครับก็ทะลุ 315 ล้านบัญชีเข้าไปแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าความอลังการนี้ไม่ได้แค่โม้จริงๆครับ
แพลตฟอร์มการชำระเงิน crypto ในยุคใหม่อย่าง EON ได้ประกาศความร่วมมือกับเครือข่าย Tron อย่างเป็นทางการแล้ว โดยเปิดให้ใช้งานเหรียญ TRX USDT กับ TRC20 และ USDD สำหรับการชำระเงินแบบออฟไลน์ที่ร้านค้ากว่า 20 ล้านแห่งทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านแอป AEON Pay ผู้ใช้งานสามารถใช้ crypto เพื่อจ่ายค่าสินค้าและบริการในร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟและจุดบริการต่างๆในชีวิตประจำวัน ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการนำ crypto มาใช้งานในโลกนอกจอ
I believe in this year, all the stablecoin on Tron will surpass around $80 billion. I think no later than 2026, we will have $100 billion of stablecoin on Tron network. So it will, I think the volume will double as well. We probably going to see 50 billion or even $100 billion transaction every day happen on Tron network.
กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา Tron เริ่มเข้าสู่ตลาดทุนสหรัฐอย่างจริงจัง ผ่านการควบคุมกิจการแบบย้อนกลับกับบริษัท SRM Entertainment ที่จดทะเบียนในตลาด NASDAQ หลังจากการควบรวมบริษัทจะเปลี่ยนชื่อเป็น Tron Inc. โดยมีจัสตินซุนเข้ามารับบทบาทเป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้บริษัทยังมีแผนจะนำเหรียญ TRX มาใส่ไว้ในงบดุล ในฐานะของสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับสถานะและอิทธิพลของ Tron ในตลาดการเงินระดับโลก
นอกจากการควบรวมกิจการแบบย้อนกลับเพื่อเข้าสู่ตลาดทุนแล้ว World Liberty Financial ครับยังได้เปิดตัวเหรียญ Stablecoin ใหม่ในชื่อ USD1 บนเครือข่าย Tron อีกด้วย ซึ่งจะยิ่งช่วยเพิ่มความคึกคักให้กับระบบนิเวศของ Tron เข้าไปอีกครับ และเมื่อรวมกับ Stablecoin พื้นฐานของเครือข่ายอย่าง USDD แล้ว ตอนนี้มูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้หรือ TVL ของ Stablecoin บนเครือข่าย Tron ก็ได้ทะลุ 400 ล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเล็กๆเลยครับ โดย Tron ได้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2017 และสามารถสร้างชื่อเสียงในระดับโลกในวงการบล็อกเชนได้ จากค่าธรรมเนียมที่ต่ำ การทำธุรกรรมที่รวดเร็ว และเครือข่ายที่เสถียร และพอมาในปี 2024 นี้ครับก็ดูเหมือนจะยังไม่ยอมชะลอความร้อนแรงเลยแม้แต่น้อยครับ เพราะจัสตินซุนได้พา Tron ตระเวนตามงานสัมมนา crypto ทั่วโลก จนกลายเป็นที่รู้จักในทุกวงการแถมยังคว้าตำแหน่งผู้สนับสนุนหลักของงาน Istanbul Blockchain Week อีกด้วย ซึ่งถ้าหากเขายังเดินเกมได้แบบร้อนแรงแบบนี้ Tron ก็คงจะกลายเป็นข่าวพาดหัวในด้าน Stablecoin ระบบชำระเงินและตลาดทุนได้อย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าวันไหนไม่มีชื่อจัสตินซุนติดเทรนด์วันนั้นก็อาจจะไม่ใช่โลกของ DeFi จริงๆ ก็เป็นได้ครับ เคนยาเพิ่งเสนอร่างกฎหมาย crypto ฉบับใหม่ครับ ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากในกลุ่มสตาร์ทอัพท้องถิ่นโดยหลายคนมองว่านี่ไม่ใช่การกำกับดูแลที่ยุติธรรมเลย แต่อาจจะกลายเป็นทางลัดที่เปิดทางพิเศษให้กับ Binance โดยความขัดแย้งนี้ครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ Kenya Wall Street ได้เปิดเผยข้อมูลร่างกฎหมายบางส่วนที่มีการระบุว่า มีการใส่องค์กรความคิดเอกชนที่ชื่อ Virtual Asset Chamber หรือ VAC เข้าไปในรายชื่อคณะกรรมการกำกับดูแลชุดใหม่ แต่จุดที่น่าสงสัยครับก็คือ VAC นำการพูดคุยด้านกฎระเบียบมาโดยตลอด และได้รับอิทธิพลอย่างหนักจาก Binance ในเบื้องหลัง ซึ่งบางคนครับถึงกับวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า การที่องค์กรที่ได้รับเงินสนับสนุนส่วนใหญ่มาจาก Binance กลายมาเป็นผู้ควบคุมกฎระเบียบแบบนี้ มันถูกต้องตามกฎหมายและยุติธรรมจริงหรือไม่ โดยเรื่องนี้ครับก็ได้ทำให้ทุกคนต้องขมวดคิ้วสงสัยและตั้งคำถามใหญ่ในใจกันเลยทีเดียวครับ
The legislation regulations are improving. And in some countries like here, they're improving fast. In other countries, many of them are, especially in bigger countries, they tend to move slower. Bigger countries do move slower. There are more departments, more people to discuss, etc. But overall, I think it's actually moving in a very positive direction.
ข่าวที่รุนแรงกว่านั้นคือ Binance ถูกกล่าวหาว่าจ่ายเงินให้ Virtual Asset Chamber หรือ VAC เดือนละ 6,000 ดอลลาร์ เพื่อส่งเสริมแนวทางนโยบายพร้อมข้อตกลงที่ไม่เปิดเผยข้อมูล ทำให้ธุรกิจท้องถิ่นวิตกกังวล เกิดคำถามว่ามันอาจเข้าเครือข่ายสินบนหรือไม่ คนในวงการกลัวว่ากฎ crypto ในอนาคตของเคนยาอาจถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับ Binance เท่านั้น ซึ่งอาจกดดันให้บริษัทขนาดเล็กต้องออกไป นอกจากนี้นักวิจารณ์ยังชี้ว่าการกระทำของ VAC คล้ายกับความพยายามเดิมๆ ที่จะเข้าไปมีอิทธิพลต่อการกำกับดูแลในรวันดา สำหรับข้อกล่าวหานี้ผู้อำนวยการ VAC บาซิล โอกอลาชี้แจงว่า คณะกรรมการได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ธนาคารกลางเคนยา และหน่วยงานอื่นๆ มานานถึง 2 ปี และการได้รับการเสนอชื่อจากรัฐสภาแห่งชาติถือเป็นการรับรองอย่างเป็นทางการ
คำอธิบายของบาซิลโอกอลายังไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนได้ครับ โดยหลายคนก็ยังคงรู้สึกว่าสายสัมพันธ์ระหว่าง VAC กับ Binance นั้นแน่นแฟ้นเกินไป และสมดุลของการกำกับดูแลก็เอียนเองเข้าข้าง Binance มาตั้งนานแล้ว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับ คือคณะกรรมการกำกับดูแลชุดใหม่ของเคนยานั้น เป็นกลุ่มอำนาจใหญ่ นอกจาก VAC แล้วยังประกอบไปด้วยกระทรวงการคลัง ธนาคารกลาง สำนักงานกำกับดูแลตลาดทุน และทีมทนายความและนักบัญชีจำนวนมาก ซึ่งในขณะเดียวกันครับ Binance ก็กำลังเคลื่อนไหวอย่างเข้มแข็ง โดยเมื่อวันที่ 17 เมษายน CEO Binance อย่างริชาร์ด เทงได้เปิดเผยในสัมภาษณ์ครับว่า พวกเขากำลังช่วยหลายประเทศในการจัดการสำรอง bitcoin และนโยบาย crypto และจากนั้นในเดือนพฤษภาคม Binance ก็ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ กับหน่วยงานส่งเสริมการลงทุนแห่งชาติของคีร์กิสถาน เพื่อส่งเสริมการชำระเงินด้วย crypto และการศึกษาด้านบล็อกเชนที่นั่น โดยสงครามชิงอิทธิพลในการกำกับดูแลกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นครับ ว่าจะจบอย่างไร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองด้วยความสนใจเป็นอย่างมากครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump ของสหรัฐระบุว่าประเทศควรรักษาอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 1% หรือ 2% เพราะเขาไม่ต้องการจ่ายดอกเบี้ยสูงสำหรับหนี้ที่มีระยะเวลา 10 ปี โฆษกของ JD ออกแถลงการณ์บนเว่ยป๋อปฏิเสธข่าวลือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Stablecoin และความร่วมมือทางธุรกิจกับ JD อย่างชัดเจน โดยชี้แจงว่าบริษัทบางแห่งที่อ้างว่าร่วมมือกับ JD Coinchain กำลังเผยแพร่ข้อมูลซึ่งสร้างความเข้าใจผิดให้กับวงการและสาธารณชน เนท เกราซี CEO ของ ETF Store ผู้เชี่ยวชาญด้าน ETF ของสหรัฐทวีตว่า ก.ล.ต.กำหนดเส้นตายการตรวจสอบขั้นสุดท้ายสำหรับคำขอแปลงกองทุนดิจิทัลขนาดใหญ่ GDLC ของ Grayscale เป็น ETF ภายในสัปดาห์นี้ ข้อมูลจาก FedWatch ของ CME ความน่าจะเป็นที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลง 25 จุดฐานในเดือนกรกฎาคม อยู่ที่ 19.1% ในขณะที่โอกาสที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมมีอยู่ถึง 80.9% ตลาดซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลในเกาหลีใต้ Bithumb ประกาศว่าจะหยุดให้บริการฝากและถอน DYDX ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม 2025 เป็นต้นไป เพื่อรองรับการอัปเกรดเครือข่าย DYDX จนกว่าเครือข่ายจะกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้ง
เอาละครับและนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าทั้งในวงการ crypto บล็อกเชนรวมถึงเหมืองขุดซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกรวมไปถึงรายการ Investor Coach ครับพอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจที่เปลี่ยนโลกแล้วทุกคนอยากให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใครคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและถ้าหากทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับและรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับเรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ